สนับสนุนโดย Banana IT IT Easy for you เรื่อง IT ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ 2 in 1 notebook แบบถอดจอครับ เป็นแท็บเล็ตที่หลายๆคนยกย่องว่าดีที่สุดในโลก นั่นก็คือ Microsoft Surface Pro 4 ด้วยศักยภาพที่สูงและการพกพาที่ง่าย แต่วันนี้ครับทีมงานขอแนะนำหนึ่งในร่างโคลนของ Microsoft Surface Pro 4 ในชื่อว่า Cube i9 บนราคาแค่หลักหมื่นกว่าบาทเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดกับเครื่องจริงครับ มาพร้อมกล่องแบบเรียบง่าย ไม่มีอะไรหวือหวาแต่ก็แข็งแรงเพียงพอ ภายในกล่องมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จและก็คู่มือภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนการออกแบบเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกับ Microsoft Surface Pro 4 มาก ด้วยวัสดุจากแมกนีเซียมอลลอย สวยงามแข็งแรงทนทานครับ แต่ก็มีน้ำหนักเบา ในขณะที่กระทัดรัดมากเพียง 12.2 นิ้ว ติดตั้งกล้องหน้า 2 ล้านพิกเซล และกล้องหลัง 5 ล้านพิกเซล แล้วก็มีขา kickstand สำหรับตั้งใช้งานได้ด้วยสำหรับการใช้งานทั่วๆไป Cube i9 รองรับพอร์ตเชื่อมต่อมาตรฐานครบถ้วนครับ ไม่ว่าจะเป็น USB port หรือว่า Charging port รองรับคีย์บอร์ดแยกแบบแม่เหล็ก และหน้าจอมาพร้อมจอสัมผัส 10 จุด IPS ความละเอียด 1920 x 1200 พิกเซลแบบ 16:10 ศักยภาพเหลือล้นมากครับ ด้วยชิป Intel Core M36Y30 Dual Core 1.5 GHz ประสิทธิภาพเทียบได้กับ Core i3 ULT ในช่วงต้น มี RAM 4 GB DDR3L